สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนครับว่าวิธีการทำกระเจี๊ยบมะนาวน้ำผึ้งนะครับก็เอาไว้ดับร้อนนะครับในช่วงที่อากาศร้อนๆนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยแดดเข้าตาเปรี้ยวเลยครับคือเมนูนี้ครับมีทั้งความเปรี้ยวนะครับแล้วยิ่งกินกับน้ำแข็งนะครับโอ้เปรี้ยวบวกกับความเย็นนะครับดับกระหายได้เป็นอย่างดีมากครับโอเคครับส่วนประกอบมีดังนี้นะครับหนึ่งนะครับกระเจี๊ยบนะครับสองนะครับน้ำผึ้งสามมะนาวและก็สี่เกลือครับแล้วก็ห้านะครับต้องกินช่วงเย็นๆนะครับก็คือน้ำแข็งครับโอเคครับมาเริ่มต้นการทำกันเลยนะครับเราใช้มะนาวนะครับครึ่งลูกนะครับเทลงไปนะครับผมในนี้จากนั้นนะครับก็ใช้เกลือนะครับเข้าไปนะครับประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับอ่าเทเข้าไปแล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งนะครับจำนวนสี่ช้อนชานะครับอ่า เกลือหนึ่งส่วนสี่แต่น้ำผึ้งสี่นะครับอย่าจำผิดนะครับว่าน้ำผึ้งหนึ่งส่วนสี่เกลือสี่นะครับไม่งั้นมันจะเค็มตายนะครับจากนั้นนะครับเราก็เทนะครับกระเจี๊ยบเข้าไปนะครับนี่จนเกือบเต็มแก้วเลยนะกระเจี๊ยบเนี่ยเป็นกระเจี๊ยบที่ต้องใช้เป็นแบบต้มเองนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบความเปรี้ยวนะครับผมนี่ปึ๊บนะครับแหม โอ้สีสันสวยงามนะครับผมจากนั้นก็คนให้เข้ากันครับคนเต็มแรงเลยนะ เออถ้าเกิดคราวนี้ใครมีเครื่องไอ้ตีฟองนมนะครับใช้เครื่องตีฟองนมแทนได้นะครับนี่สีสันสวยงามอย่างนี้นะจ๊ะจากนั้นนะครับเพื่อความอร่อยนะครับก็ต้องกินกับน้ำแข็งครับในช่วงนี้แดดร้อนๆอย่างนี้นะครับอ่าเทเข้าไปเทเข้าไปโอ้โห เห็นไหมครับมันก็จะเต็มแก้วพอดีนะจ๊ะนี่จากนั้นนะครับก็ดมกลิ่น โอเคครับมันก็จะมีเด่นในเรื่องของรสกระเจี๊ยบนะครับก็จะมีกลิ่นมะนาวน้อยๆออกมานะครับโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ ชื่นใจครับเห็นไหมครับแป๊บเดียวกินไปแล้วหนึ่งในสามเพราะว่ามันมีความรสชาติของเปรี้ยวของกระเจี๊ยบอ่ะบวกกับความเปรี้ยวของ มะนาวนะครับโอ้โหแบบจี๊ดมากอ่ะแล้วก็มีรสชาติความหวานอ่อนๆของน้ำผึ้งเข้ามานะครับแล้วก็ เกลือเนี่ยเอาไว้ช่วยในการคั่นรสชาตินะครับเพื่อเป็นการประสานครับความเปรี้ยวกับความหวานนะครับเพื่อว่ามีความเค็มมาประสานครับมันก็จะรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นครับโอเคครับเราจบการพาทำเมนูนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับรวมถึงนะครับใครที่กำลังสนใจน้ำผึ้งเกรดดีๆนะครับที่ก็จำหน่ายอยู่นะครับกับน้ำผึ้งตราพี่ชายกลางครับราคาขวดละห้าสิบบาทนะครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในเมนูหน้าครับ